สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ สาม วันที่หนึ่งนะครับ พฤศมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูสรุปเมื่อวานนี้กันนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ให้ไว้ในกลุ่มทั้งหมด สิบสาม คู่ด้วยกันนะครับ มาสูงแรก แปด คู่นะครับ สูงเต็ม สาม นะครับ ย้ำหนึ่ง ท้ายเกม หนึ่ง ฟรีสอง นะครับ แล้วก็ตายไปหนึ่งนะครับ ก็นอนไวนะครับ นอนไว นะฮะ ก็ตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งมานะครับ ก็เก็บมาตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะ สองทุ่มสาม ต่อเนื่อง สามทุ่มยัน สี่ทุ่มนะครับ ก็เก็บ สูงแรกกันไปตลอดเลยนะครับ สมาชิกนี่พากันนอนตั้งแต่ สี่ทุ่มนะครับ ส่วนฟุตบอลตามตำรานะครับ ผลออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามดูกันครับ บอลตามตำรานะครับที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ ก็ชนะสูงแรกไปนะครับ แล้วก็สกอร์เต็มเวลาเนี่ย เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ สกอร์รวมสองนะครับ ส่วนที่เห็นด้านหลังด้านหลังๆนี่ก็คือเขายิงจุดโทษกันนะ เนื่องจากว่ามันเป็นฟุตบอลถ้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ บอลตามตำราวันนี้ไปที่ลีกของจอร์เจียนะครับ คู่ระหว่างซามเตเดียนะครับกับ เอฟ ซี ซัมกูลาลินะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มลีกของจอร์เจียนะจะมีเตะอยู่สองคู่นะครับ ราคาพูลนะครับให้ทางด้านทีมเยือนเนี่ยได้เปรียบเลยนะครับ โอกาสแพ้ของเจ้าบ้านนี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ว่างั้น แฮนดิแคปนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไหลจากครึ่งลูกมาเป็นครึ่งควบลูกแล้วนะครับ ในส่วนของประตูสูง จำนวนประตูนะครับ สูงเต็มเวลานะครับ ราคาก็ไหลจาก สองจุดห้า มาเป็น สองจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับ ก็น่าจะมีประตูอย่างน้อย สอง ประตูนะ สถิติพบกันนะครับ พบกัน สี่ ครั้งหลังสุดเจ้าบ้านแพ้รวดนะครับ เจ้าบ้านแพ้รวดออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ด้านตารางคะแนนนะครับ เจ้าบ้านอยู่รองบ๊วยนะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดนะครับยิงได้ สิบสี่ ประตูเสียไป สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบหก นะครับ ก็ เฉลี่ยเสียอย่างน้อย สอง ประตูต่อนัดนะ แล้วก็ทางด้านทีมเยือนเนี่ยอยู่อันดับ สาม นะครับ อันดับ สาม เล่น สิบเจ็ด นัดเนี่ยยิงไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูนะครับ เสียไป ยี่สิบสอง นะครับ ก็ ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวก หก นะครับ แล้วจะเป็นส่วนผลจะออกมายังไงนั้นก็ไปตามลุ้นกันนะครับ หนึ่งทุ่มวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาสรุปผลให้นะ นะครับเนี่ยครับบรรยากาศในกลุ่มนะฮะเห็นไหมสามทุ่มกว่านี่นอนกันแล้วครับชวนกันนอนแล้วไปก่อนนะครับเกือบตกรถนอนด้วยเนี่ยเรียบร้อย นะครับแอดมินก็นอนด้วยเหมือนกันนะครับก็ นะฮะบวกกันยับยับตั้งแต่หัววัน สำหรับท่านที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับนอนไวนะครับก็ <laughs> นะครับ เพียงนะครับสมัครสมาชิกเพียงเดือนละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นอนไวนะครับคัดแต่บอลหัวค่ำนะครับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ก็นอนกันแล้วครับไม่ต้องอยู่ดึกนะฮะ ก็มีทุกวันนะครับสำหรับท่านที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ด้านหลังนะครับทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ด้านหลังแล้วก็ท่านสามารถสแกนแล้วก็แท็กจ้าง ทักแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็น คิว อาร์ Code ของทางด้านกลุ่มของ The Scoreboard นะครับแก๊งนอนไว นะถ้าสนใจนะครับอยากจะเป็นกลุ่มบอลเป็นคนดูบอลแบบรักสุขภาพนอนไวนะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมาดูผลงานย้อนหลังในกลุ่มได้นะครับ มีลงย้อนหลังไว้ประมาณหนึ่งเดือนได้นะครับก็ถ้าสนใจก็แอดมานะครับสวัสดีครับ